ยาคุด เจ้ามาจากเดลีใช่ไหม บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้าง ประชาชนของข้าเป็นยังไงบ้าง คนของอันโทเนียทรมานพวกเขาไหม พวกเขาโหดร้ายกับประชาชนของข้าไหม ข้าอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นยังไงกันนะเจ้าช่วยเล่าให้ข้าฟังที ยาคุด ข้าถามเจ้าอยู่นะ เจ้าใจลอยไปไหนกันเนี่ย
เออให้อภัยหม่อมฉันด้วย หม่อมฉันกำลังคิดถึงวิธี เอ่อที่จะไปเดลีอย่างปลอดภัยอยู่
ยาคุดเจ้าไม่ต้องห่วงข้าหรอกนะ ข้าดูแลตัวเองได้ ข้าห่วงประชาชนมากกว่า พวกนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะ บอกข้าให้ข้าได้ฟังสิยาคุดประชาชนของข้าเป็นยังไงบ้าง บอกให้ข้าฟังหน่อย
ให้อภัยหม่อมฉันด้วยหม่อมฉันไม่รู้คำตอบไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับประชาชน หลังจากที่ท่านให้คำสั่งหม่อมฉันเนี่ยก็พร้อมที่จะกลับประเทศของหม่อมฉันแล้วหลังจากนั้นหม่อมฉันก็ได้ข่าวว่าท่านหม่อมฉันเลยมาที่นี่เพื่อช่วยท่าน
ไม่ยาคุด เราต้องไปเดลีให้เร็วที่สุด ข้าต้องไปหาประชาชน เพื่อที่จะไปช่วยพวกเขาก่อน
หม่อมฉันรู้ว่าท่านรักประชาชนมาก แต่ถนนเส้นนี้ตอนกลางคืนมันอันตราย มีทั้งโจร และขโมยอยู่ในดินแดนแห่งนี้เต็มไปหมด พวกมันโจมตีนักเดินทางฆ่าอย่างเลือดเย็น หม่อมฉันจะไม่ท่านเสี่ยง หม่อมฉันว่าเราต้องหาสถานที่ที่ปลอดภัยตั้งค่ายก่อนจะได้ไปเดลีในตอนเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ข้าว่าปลอดภัยกว่า
ไม่ยาคุด เวลามีไม่มาก ข้าไม่กลัวโจรป่าพวกนี้หรอกนะ ไม่กลัวเลย ข้าต้องไปที่นั่นให้ได้ เราจะไม่พัก
ท่านสุลต่าน เข้าใจข้าหน่อยนะ ท่านเป็นความหวังสุดท้ายของประชาชนท่านเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยประชาชนได้นะ แต่ถ้าท่านเป็นอะไรไปเล่า หม่อมฉันจะไม่มีทางให้อภัยตัวเองเด็ดขาด หม่อมฉันขอแล้วนะ หาที่ปลอดภัยพักก่อนไม่ใช่เพื่อตัวหม่อมฉันท่านเห็นแก่ประชาชนของท่านก็ได้นะได้โปรดเชื่อข้าเถอะนะ
ได้ ถ้าเจ้าคิดอย่างนั้น เราจะออกไปเดลีตั้งแต่รุ่งเช้า ไปตั้งแต่รุ่งเช้าเลย
หม่อมฉันมั่นใจว่าองค์หญิงราเซียจะต้องเดินทางไปเดลีแน่ๆแต่เส้นทางไปเดลีนั้นอันตรายมากมันเป็นสถานที่ของโจรป่าและพวกคนชั่ว มันไม่ปลอดภัยสำหรับเราแน่นอนพะยะค่ะ หม่อมฉันว่าเราต้องเดินทางต่อพรุ่งนี้
ไม่ เวลามีไม่มากแล้ว ชีวิตขององค์หญิงอยู่ในอันตราย คนที่นางไว้ใจว่าเป็นองครักษ์ของนางคือคนร้าย และไหนยังมีพวกโจรป่าพวกเจ้าจะพักก่อนแล้วแต่นะ แต่ข้าจะออกไปตอนนี้ พวกเจ้ารออยู่นี่แหละ
เราปล่อยให้ท่านไปคนเดียวไม่ได้หรอกพะยะค่ะถ้าท่านอยากจะไปเราจะไปด้วย
งั้นก็ได้
ชีวิตแบบนี้มันห่วยยิ่งกว่านรกต้องกินอาหารเน่าๆในคุกมืดๆถ้าข้าจะต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้ข้าฆ่าตัวตายที่ยังจะดีกว่า ข้าอยากจะฆ่าตัวตายอีเออ
รุดิน
เออ
อย่านะ
เออ
ทำอะไรปล่อยนะ เจ้าบีบเจ้าบีบคอตัวเองทำไมกัน ทำไปเพื่ออะไรกัน เชื่อแม่สิฟังแม่นะรุงนุดดิน
สภาพลำบากแบบนี้ข้ารับไม่ได้หรอกนะข้าจะฆ่าตัวตายซะเดี๋ยวนี้เลย
ไม่
ข้าทนมามากพอแล้วปล่อยข้าซะ เราได้ในสิ่งที่เราควรได้เสมอกินให้อิ่มซะ ฮึม เป็นยังไงบ้างเพื่อนข้า เพราะว่าในอนาคต พวกเจ้าอาจจะไม่มีอะไรให้กินก็ได้นะ
มวยนุดดิน เจ้านี่เอง ทำไมใจดีกับพวกเรานักล่ะ
ท่านเป็นคนที่มีนิสัยไม่ดีที่ชอบสงสัยคนอื่นอยู่เสมอนะ ราชินีตุลคาน โชคชะตานั้นโหดร้าย คนที่อยากจะครองบัลลังก์กลับต้องมาติดคุกอย่างเช่นรัสเซีย ก็อยู่คุกของที่โน่น และพวกท่าน ก็ต้องเออ ต้องเออติดคุกของเออของที่นี่ ตอนนี้สถานการณ์เข้าข้างข้าแล้ว ข้าอยู่ในสถานะที่เหมาะสมที่จะครองบัลลังก์ข้าจะได้ช่วยพวกเจ้าด้วยยังไงอืม
หมายความว่าอย่างไง
พวกท่านเข้าใจเออเข้าใจถูกแล้ว ตอนนี้บัลลังก์ของเดลียังว่างอยู่ ข้าจะครองบัลลังก์ของเดลี ข้าจะเป็นสุลต่านคนถัดไปของเดลีและข้ามาที่นี่เพื่อยื่นมือ มาช่วยพวกเจ้ายังไงเล่า ถ้าพวกเจ้าสนับสนุนข้าข้าจะให้พวกเจ้า กลับไปใช้ชีวิตอย่างหรูหรา อีกครั้งหนึ่ง <laughs> เจ้าเนี่ยนะเจ้าเนี่ยนะจะเป็นสุลต่านเจ้าใส่กางเกงเองยังไม่เป็นเลยจะเป็นสุลต่านของเดลีได้ยังไงกัน มอยดุดดินเอ้ย เจ้าไม่ใช่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเจ้าครองประเทศไม่ได้หรอกคนอย่างเจ้าไม่สามารถที่จะครองประเทศได้หรอกนะ <laughs> วันนี้เจ้าจะเสียใจที่มาล้อเลียนข้า รุกนุดดิน เจ้ามีโอกาส แต่ว่าเจ้า เสียโอกาสนั้นไปแล้ว เพราะความทะนงของเจ้าตอนนี้ เจ้าสองคน จะต้องใช้ชีวิตในคุกมืดต่อไป พวกเจ้าจะต้องเน่าตายอยู่ที่นี่ อืม ไปซะสิไป <laughs>
เลิกหัวเราะเป็นคนโง่แล้วเงียบไปซะเข้าใจไหม มอยนุดินพูดถูก เจ้านะ กำลังทำตัวงี่เง่า บ่อยครั้งที่มามืด จะชนะการแข่งขัน มอยนุดินนี่แหละเป็นม้ามืด ตอนนี้โชคชะตาเข้าข้างเขา โชคชะตาของชีวิต เปลี่ยนราชาให้เป็นขอทานและเปลี่ยนขอทานให้เป็นราชา
มอยนุดดินจะได้เป็น สุลต่านของเดลีจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ยาคุด เจ้าทำเตียงดีๆแบบนี้ให้ข้าในป่าได้ยังไง เจ้าทำมันได้ยังไงกันเนี่ยยาคุด
ท่านเป็นถึงสุลต่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ท่านก็จะต้องได้นอนอย่างสบายนะหม่อมฉันยินดีรับใช้ หม่อมฉันรู้ว่าตอนที่ท่านอารมณ์ไม่ดี แต่หม่อมฉันจะพยายามอย่างหนัก ให้ท่านเนี่ยได้ผ่อนคลาย
ขอบคุณเจ้าจริงๆนะที่ทำเพื่อข้า ข้าไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น เมื่อมีเจ้าอยู่ข้างๆ ข้าขอนอนพักผ่อนก่อนแล้วนะ
เออเออเดี๋ยวก่อนนะท่านสุลต่าน ท่านจะนอนแบบนี้ไม่ได้ ท่านต้องนอนด้วยหมอนดอกไม้อันนี้
ยาคุด เช่านี่จริงๆเลยนะ งั้นให้ข้านอนหน่อยก็แล้วกัน เจ้าไปพักผ่อนเถอะ
ได้สุลต่าน